โอ้ยเรียบร้อยแล้วครับ เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับ ปอคัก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  ฝรั่งน้อย
อ้าว
<laughs>
ลงอีกแล้วน้ำนะ
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยง จัดการเนาะ
ไปขึ้นมาไป ลุกเร็ว บ่ให้ออกมาเล่นอีกได้ เร็ว ขึ้นเดี๋ยวนี้เลย อ้ายหมักน้ำต้มนี่
บางเบิ่งปล่อยมันปล่อยมันให้มันเล่นอยู่หั่นน่ะ
เห็น
ย่างเราย่างไปผู้นู้นแล้วเอานู้นหามันจะไปอยู่บ่ กระยาดอกคะแนนเฮาแนมมันยามันเหี้ยนะ กลัวหายนะครับดูเขาจะไปไหม ไปแล้วครับโอ้ ไปแล้วครับไปแล้ว เพิ่งอาบน้ำเสร็จเมื่อเช้านะครับเนี่ย หลังจาก เล่นน้ำมาแล้วก็นี่ครับเพิ่ง อาบน้ำเสร็จเมื่อเช้านะครับ มาหลบสร้างซ่อนนะครับ ออกมาออกมาเร็ว มานี่มานี่มานี่ ออกมาให้อภัยเร็ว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  โอ้ หมอนี่ดื้อขนาดเว้ย <laughs> มาออกมา ไม่ยอมออกครับมีโทษแล้วนะครับ เขากลัวโดนดุนะครับ เอิ้นนัวซ่อนซ่อนเอิ้นเอานัวฮะ เสือออกบ่ ไปแม่ไปแม่ เสืออีก ย่านย่านย่านทึกผูก สลาดขนาดโอ้ ออกมาเร็วๆออกมาเร็วๆ ไม่ยอมออกครับ นี่ก็คือความซนของโนอานะครับ ปล่อยเป็นไม่ได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ